สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เตะในเวลาตี 3ตรงซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนน ส่วนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่อันดับที่ 22 ครับ เรื่องตัวนักเตะเนี่ยคงพูดยากเนาะมันเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพด้วย พูดถึงสถิติกันก่อนดีกว่าครับซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ เกมล่าสุดนี้ก็ชนะมิลวอลได้ 3-0 นะ และมิลวอลเนี่ยอยู่อันดับสูงกว่าเขาด้วยครับ ถือว่าผลงานดีเลยในเกมล่าสุด ส่วนทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ ออกไปเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ใช้ได้อยู่ 5 เกมหลังสุดก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ เกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็ชนะได้นะ ซึ่งควีนส์ปาร์คก็อยู่อันดับสูงกว่าเขาเหมือนกันนะแต่ว่ากันด้วยเรื่องของตารางคะแนนครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 11 อย่างที่บอกไปในช่วงต้นครับ มีอยู่ 30 คะแนน แต้มเนี่ยมันก็ยังพอไปอยู่ในโซนที่ลุ้นเพลย์ออฟได้ครับ ส่วนเพลย์ออฟตอนนี้คือวัตฟอร์ดอันดับ 6 ครับอันดับสุดท้ายมีอยู่ 33 คะแนนซันเดอร์แลนด์มี 30 ครับ ชนะเนี่ยมันก็มีโอกาสขึ้นไปเทียบเคียงได้เลย ส่วนทางฝั่งของเวสต์บอมเนี่ยต้องหนีตายพลวันเหมือนกันแหละครับ ณ ตอนนี้เนี่ยอยู่โซนตกชั้นด้วยอยู่อันดับที่ 22 มีอยู่ 23 คะแนน แต่ถ้าชนะเกมนึงเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนได้ครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยมันไล่จี้จี้กันอยู่กับพวกรอตเทนแฮม สโต๊ก คาร์ดิฟ วีแกน เฮาวันนี้ด้วยที่ rate เนี่ยมันเชียร์ฝั่งไหนก็ได้เนาะยังไงแล้วมันก็ต้องอิงเจ้าบ้านก่อนอยู่แล้วแหละครับซันเดอร์แลนด์ด้วยอันดับที่ดีกว่าด้วยผลงานจริงๆก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเวลาเล่นในบ้าน ผมว่าวันนี้แมวดำน่าเชียร์ครับ เต็มที่ก็เสมอ ไม่น่าหลุดไปจากนั้นครับ อยู่ที่ว่าวันนี้จะเจ้าหรือเจี๊ยเท่านั้นเอง วันนี้ชอบแล้วก็เชียร์ซันเดอร์แลนด์ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ